อุ้ยโอ้โหจะตายจะตาย อ้า โดนเข้าหลัง <laughs> เอาละครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ชาวเกมเมอร์ทุกท่านสวัสดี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  <laughs> ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเอ็ดก้านะครับผมวันนี้ผมลุงบอลนะครับอยู่ในเกมที่เรียกได้ว่ามีกระแสไปทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรกันเยอะแยะขนาดนี้นะครับนั่นก็คือเกมพวกนี้อะไรฟุตฟุตโอเค Bloxfruits นะครับเกมอะไรก็ไม่รู้นะครับเหลี่ยมๆโอ้โหดูจากไหล่ของพี่คนนี้นะครับโอ้ยมันจะเหลี่ยมมันจะเป็นแท่งไปไหนเนี่ย <laughs> เราดูหน้ากูดิครับ ดูก็รู้แล้วครับว่าหน้าตากูนี่กากแน่นอนนะครับความเก่งกาจตัวกูมันอยู่ตรงไหนนะครับเนี่ยเอาแล้วเราก็มาแรกๆเลยตอนอื่นนะครับต้องบอกเลยว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับเกมนี้เล่นยังไงความสนุกมันอยู่ตรงไหนก็ยังไม่รู้นะครับอาจจะสนุกก็ได้นะครับเอาอันนี้เป็นเอาบอกนะครับว่ากดอะไรได้นะครับกด Q คือแดดเหรออุ้ย เท่สุดๆไปเลยครับนอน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 อุ้ยโอ้โหพุ่งตรงนี้นะครับสังเกตได้ว่าเสีย energy ด้วยนะครับมีอะไรอีกกด Control Sprint นะครับControl อ้าว อ๋อเป็นการเปิดปิดนะครับวิ่งเร็ววิ่งช้านะครับผมโอเคครับขอบคุณมากแล้วมีอะไรอีก อ๋อ spacebar กระโดดนะครับอุ้ยกระโดด2ทีได้แต่ว่า energy จะลดนะครับลดเท่าไหร่ อ๋อเหลือ74เมื่อกี้แวบๆน่าจะใช้ไปประมาณสัก26นะครับแล้วพุ่งล่ะพุ่ง ก็เหมือนกันนะครับใช้ energy พอๆกันนะครับผมแล้วกูจะทำอะไรก่อนเนี่ยอ๋อตัวนี้นี่เอง NPC Quest Bandit โอเครับ quest แล้วครับ แล้วไงต่อแล้วมันอยู่ตรงไหนล่ะครับ Defeat Bandit 5 ตัว อุ้ย เดี๋ยวนะ อ๋ออ๋อปีนรั้วให้เอง <laughs> ตกใจอะไรกันเนี่ยกูจะตกใจทำไม เอ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ต่อยอะต่อยกดอะไร เอ้าเดี๋ยว ต่อยกดอะไรอะครับ อ๋อโง่ตั้ง <laughs> ต้องกดตั้งการ์ดขึ้นมาก่อนที่สวัสดีตอนแรกนะครับต้องตั้งการ์ดขึ้นมาก่อนแล้วไงต่อ อ๋อแล้วก็ต่อยได้นะคลิกซ้ายนะครับกดคลิกซ้ายคลิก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 เอ้ยกูต่อยที่เท่าไหร่เนี่ยคลิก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 อุ้ยมาดิมาดิอุ้ยตายนะครับโอเคครับได้1ตัวแล้วเหรอแล้วก็คือเรามีแต่ท่าต่อยอย่างเดียวเหรอเราไม่มีอันอื่นเลยเหรอ อ๋อแล้วเมาส์เรานี่ต้องจิ้มมอนไหมเนี่ยหรือว่าอยู่ที่อื่นได้อ๋อมันจะหันหน้าตามเมาส์นะ เอานายตีเราไหมนี่ลาดเฉยเลยขี้ลาดนะครับ ไม่เป็นไรครับมันมีหลายตัวด้วยกันต่อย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 อุ้ยมันสนุกจัดเลยครับเอาเลเวลอะไรเนี่ยเมื่อกี้คืออะไรกูขึ้นเนี่ย อ๋อได้ตังค์เหรอ นี่ไงเมื่อกี้มันขึ้นอะไรไม่รู้อ่านไม่ทันนะครับผมเอาสาวสาวสาวต่อยต่อยนะครับต่อยต่อยต่อย ต่อยยับยับเหลืออีก3ตัวด้วยกันอุ้ยเลเวลขึ้นอะไรเด้ง stat อ๋อมี status ด้วยตอนนี้คือทุกอย่างเลเวล1นะครับมีรี defense sword การ Blox Fruits เยโด status Blox Fruits คืออะไรครับเนี่ย มันอัพอะไรไม่รู้เรื่องเลยนะครับเดี๋ยวขอไว้ก่อนละกันนะ ต่อย bandit ได้ครบ5ตัวก่อนละกัน ได้4ตัวแล้วเหลืออีกตัวหนึ่งอยู่ตรงไหน ขอญาตต่อยขอญาตอุ้ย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  โอเค ไปส่ง quest เฮ้ยเลเวล5ส่ง quest เอ้า อ๋อ quest มันเสร็จให้ทันทีเลยใช่ไหมอันนี้ก็คือกดรับครั้งที่2อุ้ย stat อีกแล้วว่าอัพอะไรดีวะเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวตรงนู้นมี NPC นะครับ อันนี้ set home point set home point คืออะไร Would you like set your home point here? Can you press the home button for any safe zone to return here? อ๋อ ก็เหมือนแบบว่าจุด save นะครับ ตายแล้วก็มาเกิดตรงนี้นะครับ อันนี้อะไร shop Blox Fruit dealer เกมนี้ไม่เป็นภาษาอังกฤษล้วนเลยใช่ไหมเนี่ยมีภาษาไทยกูไปเนี่ยแล้วกูเก่งเหลือเกินภาษาอังกฤษอะไรเนี่ยกี่อ๋อเกมนี้นะครับ ผมไปศึกษามาว่ามันเป็นเกมที่อ้างอิงมาจากอนิเมะชื่อดังวันพีซนะครับ ซึ่งถามว่ากูเคยดูไหม ก็ไม่เคยนะ <laughs> รู้จักแต่ว่าพระเอกมันคือลูฟี่บวกฟาง อันนี้น่าจะเป็นผลปีศาจใช่ไหมถ้าผมเดานะครับ เพราะในเรื่องไอ้ลูฟี่มันยางยืดนะ โอ้โห แล้วถ้าผมไม่ดูการ์ตูนนี่ผมจะเล่นรู้เรื่องไหมเนี่ยอะไรเต็มไปหมดแล้วมา out of stock อู้ใช้ตังค์100,000ถามจริง100,000แล้วมีอยู่900เมื่อไหร่จะซื้อได้อะครับ อันนี้น่าจะเป็นผลปีศาจซึ่ง โหอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลยนะครับเนี่ยเต็มไม่หมดเต็มไม่หมด อันสุดท้ายเป็น leopard เอาเสือดาว ผลเสือดาวผลมังกรสปิริตโอ้โหเต็มไม่หมด ขออนุญาตนะครับ ไปข้างบนก่อน กิโลวินี่5,000เองอะไม่แพง ไม่แพงแล้วก็มีขายด้วยนะ ซื้อได้ไหมเอาซื้อไม่ได้อยู่แล้วนี่กูไม่มีตังค์เนี่ยโอ้ย ทำยังไงดีครับเนี่ยโหเต็มไปหมดเลยเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> ไม่มีตังค์อันนี้ร้านอะไรครับร้านขายดาบนะครับมีคาตาน่ากับคัตลาสเท่าไหร่อะครับ 1,000 ก็ไม่มีอยู่พี่จะได้อยู่แล้วโอเคโอเคโอเคขออนุญาตเก็บเงินแป๊บหนึ่งนะครับผมเพื่อไปซื้อดาบเมื่อกี้เราก็เพิ่งสังเกตว่า มันมี skill ด้วยนะครับเกมนี้ อุ๊ย อุ๊ย คืออะไรครับ แล้วมันคืออะไร มันคืออะไรพุ่งเหรอพุ่งเหมือน Q แต่ว่าอุ้ยมัน quick tackle อ๋อพุ่งชน เลเวล1ด้วยนะ mastery 4นี่คืออะไรไม่เข้าใจเลยครับเนี่ย นี่ผมมี 1,000 แล้วผมจะไปซื้อดาบขอเอาคาตาน่าอุ้ยอะไรกันครับเนี่ย มันจ้าเหลือเกิน ได้แล้วครับ แล้ว กด2มีดาบแล้ว มาดิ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 1 2 3เอาดิลำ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 อุ้ยเท่จัดๆเลยอะครับคาตาน่ามีพุ่งชนเอ้ยไม่ใช่ กด Z เอ้ย อะไรวะนะ เดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้มันทำอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะเมื่อกี้ขออนุญาตขออีกทีนะ อุ้ย ไม่ตายด้วย ฟันธรรมดายังจะแรงกว่าดาบนี้มันดีหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับแล้วตกลงต้อง up status อะไรครับเนี่ย stat นะครับนี่ไง sword up เลยครับ sword นั่นก็คือดาบจะตีแรงขึ้นใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวนั้นเนี่ยมี item ด้วย item เราก็ใส่อยู่นี่ shop โอ้ร้านค้าอะไร อ๋อนี่คืออะไรเนี่ย อ๋อเอาเพชรไปซื้อเป็นแลกเป็นเงินใช่ไหมเนี่ยเอานี้ EXP คูณ2นะครับโอ้โหยังแพง นะครับมี respawn boss restat เปลี่ยนเผ่าเพิ่มช่องเก็บของโอ้โหมัวตัวไปหมดไม่รู้เรื่องเงินคูณ2โอ้ดาบอะไรครับเนี่ย Dark Blade ระดับ mythical ไม่หายาก มากๆเลยใช่ไหมเนี่ยหายากตรงไหนมันก็มีขายอยู่ใน shop แค่คุณมีเพชร อุ้ย1,200เพชรนี่มันเป็นเท่าไหร่วะเนี่ยโอเคช่างมันครับผม <laughs> อุ้ยฟันแรงฟันแรง หลังจากอัพดาบไปแล้ว ฟันแรงนี่ไงครับเลเวล7แล้ว เลเวล7แล้วแล้วผมขออนุญาตเดินสำรวจเกาะนิดนึง อุ้ยอ๋อตกใจนึกว่าอะไร <laughs> หมอนเกิดอุ้ยนี่มันแผนที่หรอ15บวกอ๋อต้องเลเวล15บวกก่อนเหรอถึงจะไปได้อ๋อนี่มี30 60หูย แล้วเมื่อไหร่จะได้ไปเกาะอื่นอันนี้ shop อันนี้ boat dealer ร้านขายเรือนะครับเฮ้ยซื้อเรือได้เลยอะมีฟรีมีสลูป300โอเคเอ้ยแต่ว่าล็อกเกาะมันต้องเลเวล15บวกก่อนปะเมื่อกี้นี้มันเขียนอยู่แล้วนี่คืออะไรอะ boat เอาเหมือนกันเหรอมีทำไม2ตัวครับเนี่ยเอ้ยตกน้ำตายปะ เฮ้ยว่ายน้ำได้อุ้ยหัวจุ่มหัวจุ่ม เฮ้ยว่ายน้ำได้ว่ะทุกคน โคตรเท่ luxury boat โอ้ย 1,000 luxury boat 1,000 speed boat ฟรีเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย luxury boat ว่ะ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตฟาร์มก่อนนะครับก็คือมันก็คือ quest เดิมซ้ำไปซ้ำมานะเนี่ย ก็คือตีไอ้ตัวเนี้ยทั้งมอนเนี่ยทั้งเกาะเนี่ยมีอยู่แค่นี้ใช่ไหมเนี่ยโอเคนะครับก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ยแล้วมันขึ้นอะไร new quest available open your compass menu นี่มันติ๊กอยู่ track อ๋อไปทางนี้อุ้ยนู่น290 เมตร เดี๋ยวอ๋อเราต้องต้องน่าจะเวลาย้ายเกาะแล้วเนี่ยผมอัพ sword เนี่ยผมไม่รู้เลยนะ sword น่าจะตีแรงมั้ง อุ้ยเอาแล้วไปไงอะ ไปไงครับ เอา เราไม่ไปอะอ๋อต้องมานั่งตรงนี้ <laughs> โอ้ย ไม่รู้ ตอนนี้เรากำลังออกทะเลนะครับโอ้ยตรงไปตรงไปตรงไปตรงนู้นนะครับเกาะนู้นอุ้ยมีเกาะด้านซ้ายด้วย แต่ว่าเข็มทิศบอกให้ไปตรงนั้นนะครับอ๋อกระโดด <laughs> โอ้กดกระโดด set home point นี่เรามาถึงเราต้องกด save ก่อนนะครับ เวลาตายกูจะเกิดตรงนี้โอเคมี quest ให้เลือก monkey gorilla gorilla king อะไรกันครับอะไรวะ เฮ้ย มันตีกันอยู่นะครับมันตีกันอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้ยผมเลเวล10เองอ่ะแล้วก็กอริลล่าอยู่ตรงไหนเอ้านั่นไงเห็นแล้วเฮ้ย เฮ้ยดูมันสู้กันดิ อลังการจัด เฮ้ยฟ้าผ่า แล้วมาสู้อะไรกันตรงนี้เนี่ยนี่ มันที่เวลของคนเวลน้อยๆไม่ใช่หรอครับอุ้ยตีแรงตีแรง มันหมายถึงลิงมันตีผมแรงนะ <laughs> เอาตีลิง6ตัวได้ EXP 800มาครับ โอ้แล้วมันก็ยังสู้กันไม่หยุดเลยนะครับเนี่ย ดูดิ มาสู้อะไรกันตรงนี้อ่ะ วิลิงหายาก ตีตี ตี ตีตีเอ้ยมันรักษาระยะห่างได้เหมือนกันนะครับเนี่ยถ้าไม่อยากให้เลือดลดอ๋อโอเคโอเคผมได้ step แล้วมันต้องค่อยๆตีเวลาตีปุ๊บไอ้ลิงมันจะกระเด็นไปหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ไงมันจะสะอึก ผมต้องกะดีๆอ๋อโอเคครับต้องค่อยๆกะนะครับระยะดาบโอเค เราจะไม่โดนตีอู้ easy โอ้โห มารู้แล้วรู้แล้ว มาดิมาดิมาดิดิคือถ้าไม่ถอยเลยมันก็จะโดน damage นี่ อ๋อลิงมันง้างนี่ไม่โดนไม่โดนเห็นปะไม่โดนเห็นปะไม่โดนเห็นปะ ไม่โดน อ๋อโอเคผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้ว อ๋อมันกดคลิกขวาแล้วก็หมุนได้แต่ว่ามันจะหันตามเมาส์ใช่ไหม เกมอ๋อเกมมันหันหน้าตามเมาส์นะ โอเคก็เมื่อกี้ทำไมตีไม่โดน แล้วมันมาทำอะไรกันตรงนี้เนี่ยเอาลิง <laughs> แม่งตกน้ำขึ้นไม่ได้ โอ้มันอยู่ในน้ำได้โอ้ฟันในน้ำได้ <laughs> แล้วผมสังเกตอย่างหนึ่งนะครับตรง Air Slash เนี่ยมันต้องต้องระดับ20อะ แล้ว Mastery ผม12ใช่ไหม ผมน่าจะต้องก็คือเวลาเราตีไปเรื่อยๆอ่ะไอ้ Mastery เนี่ยมันจะขึ้นไปถ้าถึง20ผมก็น่าจะปลดล็อกไอ้ท่าใหม่ได้นะท่า Air Slash นะครับโอเคครับ ให้ผมลองอัพอันหนึ่งดิเพราะว่ามันเป็น melee ที่แปลว่าการโจมตีระยะใกล้นะครับมันคืออะไรเนี่ย อ๋อ Energy ขึ้นเหรอ ก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมว่าเอาความแรงไปเลยดีกว่าไหมแล้วบวก3นี่มาจากอะไรเนี่ยอุ้ยทำไมเขายืนเฉยอ่ะ ขอลองตีได้ไหมอ่ะ อุ้ย you attack อ้า เฮ้ยขอโทษขอโทษ อุ้ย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 เดี๋ยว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  เฮ้ย มึงมาสู้อะไรกันแถวนี้เนี่ยถามจริงโอ้โห โอ้โห skill แม่งอลังการจัดอะอะไรวะเนี่ยน้ำแข็งพุ่งโอ้โหแล้วกูจะหนีไปไหนได้เนี่ย มาสู้อะไรกันตรงนี้อะครับผมยังเด็กน้อยอยู่เลย หาไม่เจอ กอริลล่าอยู่ใส่โอ้ยมีเกาะหนึ่ง เออ เฮ้ย โคตรเฟี้ยว ตัวนี้เหรอ นี่มันกอริลล่าคิงบอส เวล25อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ๋อไอ้กอริลล่าคือไอ้พวกนี้นะ โอเคโอเคนี่ไงพวกนี้ ตีกอริอุ้ยอุ้ยอุ้ยต่อยผมตกน้ำอ่ะอุ้ยมาดิมาดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยตีแรงอ่ะ อุ้ยตีแรงเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยเอ้าออกมัน warp กลับที่เดิม อุ้ยตีอย่างแรงอ่ะ ตีแรงเกินไปอ่ะไหวไหมเนี่ยตีลิงเหมือนเดิมดีไหม อุ้ยโอ้โหจะตายจะตาย อ้า โดนเข้าหลัง อุ้ย <coughs> ไม่ไหวอ่ะ quest ตีลิงเหมือนเดิมก็พอแล้วมั้งเรายกเลิก quest นี้ได้ไหมอ่ะ มันเดือดเกินน่ะ กอริลลาตบผมแรงมากเลยเพื่อน โอเคก็คือมากดคุยกับไอ ตัวส่งรับ quest อีกรอบหนึ่งนะครับ เฮ้ยมาแจมไหมเนี่ยโอ้โห เฮ้ย เชี่ยมันบินได้ด้วยอ่ะ แล้วผมได้ท่าใหม่มาแล้วครับเพื่อนๆ ท่า Air Slash แล้วผมขอลองใช้นิดนึงขอลองใช้หน่อยนะ วิ40ก็ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลยอ่ะน่าจะต้องเป็น100อุ้ยจะแตก อุ้ย ตายแย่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  เพื่อนๆแล้วผมก็มาเจอร้าน Blox Fruits กาชาตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นการสุ่ม Blox Fruits แต่ว่ามันเขียนว่าจะต้องเลเวล50ก่อนนะครับซึ่งก็อดนะครับเลเวลไม่ถึงนะโอเคเดี๋ยวผมกลับมาใหม่แล้วกันเนาะ น่าจะเป็นการสุ่มผล สุ่มผลละไม้ปีศาจ สุ่มผลนะส้มผลนะ <laughs> เนอะ และผมก็เพิ่งสังเกตว่าถ้าเกิดอัพ defense เนี่ยมันคือค่า max HP นะครับ ซึ่งผม ว่าผมจะอัพขึ้นมานิดนึงแล้วกันเพราะว่าเลือดผม100มันน้อยเกินไปอะครับโอเคแล้วผมก็เวลมาเรื่อยๆจนเลเวล24แล้วนะครับก็อยากจะลองรับ quest Gorilla King ดูนะครับเฮ้ย แล้วพี่คนนี้เขา ทำอะไรผมเอ้ยเขาให้หรอเขาให้ผมหรอ Sand Fruit นะครับ เอาแล้วครับแล้วไงต่อครับคนไทยเปล่าอ่ะ ทำไงอ่ะใช้ไม่เป็น item เฮ้ย เอ้ย Enable PVP อะไรพี่สู้โหล โอ้ อ้า ตาย มึงฆ่ากูทำไมเนี่ย <laughs> มันเอาของมาให้ผมแล้วมันก็ฆ่าผม แล้วผมเลย โกรธสงสัยจะต้องใช้ผลไม้ปีศาจกสิกรไทยซะแล้วสำหรับ part นี้ก็ลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆไม่ไหวแล้ว